สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องราวที่เป็นไวรัลมากๆ ในโลกออนไลน์เลยนะคะ เป็นเรื่องที่เริ่มต้นจากเงินแค่ 40 สตางค์ แต่กลับสร้างแรงกระเพื่อม แล้วก็ให้บทเรียนที่ยิ่งใหญ่กว่ามูลค่าของมันหลายเท่าตัวเลยครับ เอาละครับ เรามาเริ่มกันด้วยคำถามนี้เลย เงิน 40 สตางค์เนี่ยมีค่าจริง ๆ เท่าไหร่กัน คือถ้าพูดกันตามตรง ในยุคนี้เงินจำนวนนี้มันอาจจะซื้ออะไรแทบไม่ได้เลยใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวเรื่องที่เรากำลังจะมาเจาะลึกกันเนี่ย จะทำให้เราต้องมองคุณค่าของเงินเล็ก ๆ น้อยๆ นี่เปลี่ยนไปเลยละครับ เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันมีจุดเริ่มต้นที่โรงเรียนแห่งหนึ่งครับ คือโรงเรียนบ้านเป้า หรือชื่อเต็มๆ ก็คือสำราญไชยวิทยาที่จังหวัดชัยภูมินี่เอง ที่นี่เขามีเป้าหมายง่าย ๆ อย่างหนึ่ง ซึ่งนำไปสู่เหตุการณ์ที่เรากำลังจะเล่าให้ฟังกันนี่แหละครับ คือทางโรงเรียนเขาอยากจะปรับปรุงสนามกีฬาเก่าของโรงเรียนนะครับ ซึ่งก็เป็นพื้นที่สำคัญเลยนะคะ ให้นักเรียนได้ทำกิจกรรม ได้ออกกำลังกายกัน ก็เลยเปิดระดมทุนขึ้นมา ซึ่งแน่นอนว่าโครงการนี้มีความหมายกับเด็กๆ แล้วก็คนในชุมชนมากเลย แล้วก็เป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะคะ เพราะว่าชุมชนก็ให้การตอบรับดีมากเลยครับ เริ่มมีคนร่วมบริจาคเข้ามาเรื่อยๆ ซึ่งไม่ว่าจะมากหรือน้อยเนี่ย ทางโรงเรียนเขาก็ให้ความสำคัญ แล้วก็ขอบคุณทุกยอดเท่ากันหมดเลยครับ แต่ว่าท่ามกลางเงินบริจาคที่เข้ามาเรื่อยๆ เนี่ย มันมียอดหนึ่งครับ ที่แบบแตกต่างออกไป เป็นยอดบริจาคที่กลายเป็นจุดเปลี่ยนของเรื่อง แล้วก็ดึงความสนใจจากทุกคน จนกลายเป็นหัวใจของเรื่องทั้งหมดนี้เลย ใช่แล้วครับ ยอดบริจาคที่ว่านั่นก็คือ 0.40 บาท หรือก็คือ 40 สตางค์ โอ้โห เป็นจำนวนเงินที่น้อยมากๆ จนน่าแปลกใจ แล้วก็ทำให้ทุกคนต้องหยุดคิดเลยครับว่า เอ๊ะ แล้วยังไงต่อ คำถามที่ผุดขึ้นมาทันทีเลยก็คือ แล้วโรงเรียนจะทำยังไงล่ะ กับเงินบริจาคที่มันน้อยขนาดนี้ คือบางคนอาจจะมองข้ามไปเลย หรืออาจจะคิดว่าเป็นเรื่องล้อเล่นหรือเปล่า แต่สิ่งที่โรงเรียนบ้านเป้าทำเนี่ย กลับไม่ใช่แบบที่หลาย ๆ คนคิดเลยครับ และนี่แหละครับ คือจุดพีคของเรื่องเลย เพราะว่ามันไม่ใช่ตัวเงินบริจาค แต่การตอบสนองของทางโรงเรียนต่างหาก ที่เปลี่ยนเรื่องเล็ก ๆ นี้ ให้กลายเป็นปรากฏการณ์ไวรัลที่น่าประทับใจไปทั่วประเทศเลย สิ่งที่โรงเรียนทำก็คือ เขาทำป้ายประกาศขอบคุณครับ สำหรับยอดบริจาค 40 สตางค์นี่แหละ แล้วก็เอาไปโพสต์ลงเพจของโรงเรียนอย่างเป็นทางการเลยนะคะ เหมือนกับที่ทำให้ผู้บริจาคคนอื่นๆ ทุกคนเป๊ะๆ ไม่มีการแบ่งแยก ไม่มีการลดทอนคุณค่าอะไรเลย การกระทำของโรงเรียนเนี่ยมันสะท้อนความคิดที่ลึกซึ้งมากเลยนะคะว่า บริจาคก็คือบริจาค ไม่ว่าเงินกี่บาทก็มีค่าเหมือนกันหมด นี่แหละครับคือแก่นของเรื่องทั้งหมดเลย คือการให้เกียรติในเจตนาของการให้ มากกว่าการมองที่ตัวเลข ดังนั้น ประเด็นที่ทำให้เรื่องนี้มันไวรัลเป็นพลุแตกเนี่ย มันเลยไม่ใช่ตัวเงิน 40 สตางค์ไงครับ แต่การกระทำที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังของโรงเรียน ที่ให้เกียรติและเห็นคุณค่าของน้ำใจเล็กๆ นั้นต่างหาก ที่ไปโดนใจคนในโซเชียลเขาอย่างจังเลย และผลลัพธ์มันก็ออกมาเป็นแบบนี้เลยครับ โพสต์ขอบคุณยอดบริจาค 40 สตางค์นั้นน่ะถูกแชร์ออกไปมากกว่า 15,000 ครั้ง กลายเป็นกระแสที่จุดประกายให้คนหันมาคุยกันเรื่องการให้เกียรติและคุณค่าที่แท้จริงของน้ำใจกันใหญ่เลยครับ พอเรื่องมันดังขนาดนี้ เรามาดูกันดีกว่าครับว่า บทเรียนที่แท้จริงที่ซ่อนอยู่ในเรื่องเล็กๆ นี้ มันกำลังบอกอะไรกับสังคมของเราอยู่บ้าง บทเรียนสำคัญสำคัญที่เราได้จากเรื่องนี้เลยนะคะ ข้อแรกเลย การให้ไม่มีคำว่าเล็กเกินไปครับ 2. คุณค่าที่แท้จริงมันอยู่ที่เจตนา ไม่ได้อยู่ที่จำนวนเงินเลย 3. การให้เกียรติความดีอย่างเปิดเผยแบบนี้ มันสร้างแรงบันดาลใจให้เกิดสิ่งดีๆ ตามมาได้อีกเยอะเลย และสุดท้ายมันก็ทำให้เห็นว่าโซเชียลมีเดียเนี่ย ถ้าใช้ให้ถูกทาง มันก็เป็นพลังบวกที่ยิ่งใหญ่ได้เหมือนกัน สุดท้ายนี้ก็เลยอยากจะทิ้งคำถามไว้ให้เราได้ลองกลับไปคิดกันดูนะครับว่า การกระทำเล็กๆ เพียงอย่างเดียวของเรา จะสามารถสร้างผลกระทบที่ยิ่งใหญ่ แบบที่เราอาจจะคาดไม่ถึงได้อย่างไรบ้าง เหมือนกับที่เงิน 40 สตางค์และป้ายขอบคุณเล็กๆ ได้ทำมาแล้วนั่นเองครับ